สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิปชาแนลครับ วิดีโอนี้นะครับเชฟทิปก็จะนำเรื่องราวของปริศนากระดาษแดงนะครับแล้วก็มีหวยซองที่น่าสนใจนะครับ มาฝากกัน เนื้อหาวิดีโอจัดทำขึ้นสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ภาพปริศนากระดาษแดงนะครับก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับยังแรงต่อเนื่องงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงเข้าแม่นนะครับมาทั้งบนทั้งล่างเลย งวดนี้นะครับภาพปริศนาเป็นภาพของเต่านะครับ ซึ่งถือคล้ายๆเลข0อยู่นะครับ และถ้าดู ดีๆนะครับก็อาจจะมีเหมือนเลข6เลข9นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ หรือตรงแขนของเต่าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเลข5อยู่นะครับ อาจจะเป็น905 950ก็ได้นะครับหรือว่า650ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับถ้านำไปเปรียบเทียบกับปริศนานะครับก็จะเห็นว่า105060เนี่ย ก็จะตรงกับหน้าปกนะครับที่ เพิ่งจะได้ดูไปนะครับ ส่วนเลขกำลังวันนะครับตัวเด่นก็คือ0 7 กับ8นะครับแล้วก็ เลขกำลังวันประจำวันศุกร์0 6 8นะครับวันนี้ มีตรงกับด้านบนก็คือ01 07 09อย่างเงี้ยครับที่ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็หลัก6นะครับหลัก6 6 5 6 3 6 0 6 8ส่วนหลัก8นี่ก็มีสวยๆนะครับ85 86 83 81ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ ลองดูนะครับสำหรับเลข ของซอง8ทิศนะครับ ซื้อหวยยังโยมนะครับซื้อหวยยังโยมงวดนี้ให้แนวทางมาที่396 697 69 97 70นะครับ ก็ถือว่า มีตัวเลขที่น่าจะน่าสนใจอยู่นะครับอย่าง697หรือไม่ก็396เนี่ยถือว่าสวยทีเดียวนะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับงวดนี้ ปฏิทินคำชะโนดนะครับตัวเด่นให้มาที่6กับ1นะครับจับชุดมาที่65 62 60 51 21 01นะครับ ก็ หลัก6นี่ถือว่าตรงกับหลายอาจารย์เลยนะครับโดยเฉพาะ หลวงปู่วัดป่านะครับก็จะให้อยู่นะ61นะครับ60 01 65นะครับก็จะตรงกับทาง ปริศนากระดาษแดงด้วยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับปฏิทินคำชะโนดงวดนี้นะครับ หลัก6และหลัก1 ก็อย่าลืมเลขดังนะครับ เลขของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้ถือว่ามาแรงทีเดียว สำหรับ 6556 นะครับหรือว่า 66 ส่วนปีฝรั่งนะครับ 22 23 32 นี่ก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าใกล้ปีใหม่เข้าไปทุกทีนะครับ ตัวเลขของ ปีใหม่ก็มีโอกาสมานะครับ อีกหนึ่งซองดังนะครับ นั่นก็คือเลขล็อกนะครับ เลขล็อก นะครับ VIP งวดนี้ให้เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ 75 มาดูกันที่เลขมงคลนะครับ เลขมงคลซองมงคลนะครับ เด่น2นะครับงวดนี้ มีเด่น2เด่น4เด่น5นะครับจัดชุดมาที่524 529 345 349นะครับ ชุด2ตัว25 42 23 43 26 46 28 48 22 44นะครับอันนี้ก็คือ แนวทางตัวเลขของเลขมงคลนะครับ ก็ถือว่า มีที่น่าสนใจอยู่นะครับอย่าง394หรือว่า524นี่ก็น่าถือว่า น่าได้ลุ้นเลยนะครับ ส่วน529นี่29นี่ก็อาจจะ ตรงกับเลขดังนะครับน่าจะหายากอยู่นิดหนึ่งนะครับ29มาดูกันที่อีกหนึ่งซองดังนะครับศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่ดูนี้ต้องพลาดเลยนะครับเพราะว่าให้ตัวเลขค่อนข้างแม่นทีเดียวนะครับ งวดนี้จัดชุดมาที่เด่น3เด่น5เด่น8นะครับจัดชุดไว้ให้แล้วที่3 2 5 2 8 2 3 4 5 4 8 4 3 7 5 7 8 7นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า57ก็จะตรงกับเลขซองเลขลับ VIP นะครับ แล้วก็มี52นะครับที่ ดูแล้วน่าสนใจนะครับ มาต่อกันที่อาจารย์หนูนะครับอีกหนึ่งซองดังนะครับที่หลายๆท่านถามถึงแล้วก็ดูอยู่เป็นประจำเพราะว่าให้ตัวเลขค่อนข้างแม่นนะครับ อาจารย์หนูนะครับวันนี้ชุด3ตัวเต็งโต๊ด2 3 1 9 3 4 8 3 5 1 3 9 7 6 1 0 6 4 3 6 5 2 6 9แล้วก็730นะครับ ส่วนเด่นบนนี้เด่นก็คือจัดมาที่3 3 กับ6นะเด่นบนนะครับชุด2ตัวบนเต็งโต๊ดนี่ก็จะเป็น3 1 6 1 3 4 6 4 3 5 6 5 3 9 6 9แล้วก็30นะครับ ส่วนเด่นล่างนะครับเด่นล่างก็ให้แนวทางตัวเด่นมาที่4กับ9นะครับ จัดชุดไว้แล้วนะครับที่ 4 1 9 1 4 3 9 3 4 5 9 5 4 6 9 6แล้วก็98นะครับ ก็เด่น เม็ดเดียวนะครับสายวิ่งนี่ก็บอกว่า9ล่างนะของอาจารย์หนูนะครับ9ล่างนะครับก็ถือว่าน่าสนใจอยู่หลายชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น91 93 95 96 94นี่โอ้โหก็ถือว่า มีโอกาสได้ลุ้นเลยนะครับ ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับเพราะว่า ของอาจารย์หนูนี่เขาก็ ค่อนข้างการันตีความแม่นอยู่นะครับ ซองนี้นะครับแม่นมากขั้นเทพนะครับให้แนวทางเลขเด่นมาที่9นะครับวันนี้ จัดชุดไว้แล้วที่09 29 39 49แล้วก็59นะครับ ก็เด่น9นี้ก็จะไปตรงกับเลขของอาจารย์หนูด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของ แม่นมากขั้นเทพเนี่ย ช่วงหลังๆนะครับปี65นี่ก็มักจะมาเลขล่างนะครับ ถ้าเข้าก็เข้าเลขล่างนะครับ มาดูกันที่บ้านไผ่เมืองพลนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงนะครับเข้าตรงที่80นะครับ8008นะครับ งวดนี้ก็ให้มาแล้วที่42 43 46 47 52 53 56แล้วก็57นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับจะเข้าต่อเนื่องปังต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ หลังจากช่วง หลายงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแม่นอยู่นะครับ เอาละครับมาปิดท้ายกันที่ปักหลัก10ล่างนะครับ ปักหลัก10ล่างนะครับเจ้าพ่อเลขวิ่งนะครับโอ้โหเลขวิ่งนี้เข้าเกือบจะทุกงวดเลยนะครับ งวดนี้เด่น3เด่น4เด่น9นะครับ4กับ9นี่ก็ตรงกับหลายสำนักเลยนะครับให้มางวดนี้ไม่แน่อาจจะขึ้นบนได้นะ สำหรับ9449นะครับ3993นี่ก็น่าสนใจนะครับ เอาละครับก็ แนวทางทั้งหมดนะครับก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ